อโลหะ อโลหะเป็นกลุ่มธาตุที่มีสมบัติไม่นำไฟฟ้า มีจุดหลอมเหลวและจุดเดือดต่ำ เปราะบาง และมีการแปรผันทางด้านคุณสมบัติ ทางกายภาพมากกว่าโลหะ
สมบัติของอโลหะ 1. สถานะ มีอยู่ได้ทั้งสามสถานะ ธาตุที่เป็นก๊าซในภาวะปกติจะเป็นอโลหะทั้งสิ้น อโลหะที่เป็นของเหลวคือ โบรมีน ของแข็งได้แก่ คาร์บอน กำมะถัน ฟอสฟอรัส เป็นต้น 2. ความมันวาว ส่วนมากไม่มีวาวในโลหะ ยกเว้นแกรไฟต์ เกล็ดไอโอดีน 3. การนำไฟฟ้าและการนำความร้อน นำไฟฟ้าและความร้อนไม่ได้ยกเว้นแกรไฟต์ นำไฟฟ้าได้ดี 4. ความเหนียว อโลหะที่เป็นของแข็ง มีเปราะดึงยืดออกเป็นเส้นลวดได้ดี เป็นแผ่นบางๆไม่ได้ 5. ความหนาแน่นหรือความถ่วงจำเพาะ มีความหนาแน่นต่ำ 6. จุดเดือดและจุดหลอมเหลว ส่วนมากต่ำ โดยเฉพาะพวกอโลหะที่เป็นก๊าซ 7. การเกิดเสียงเมื่อเคาะ ไม่มีเสียงดังกังวาน 8. เกี่ยวกับอิเล็กตรอนและประจุไอออน เป็นพวกชอบรับอิเล็กตรอนทำให้เกิดเป็นไอออนลบ 9. สารประกอบออกไซด์ อโลหะออกไซด์เป็นกรด
แร่อะโลหะ คือแร่ที่ไม่มีธาตุโลหะเป็นส่วนประกอบสำคัญ ส่วนมากนำมาใช้ประโยชน์ได้โดยตรง โดยไม่ต้องถลุง หรืออาจมีการปรับปรุงคุณภาพเพียงเล็กน้อย เช่น แร่ควอตซ์ ยิปซัม แคลไซต์ โดโลไมต์ แบไรต์ คอรันดัม เฟลสปาร์ ปกติแร่เกิดขึ้นจากกระบวนการอนินทรีย์ มีแร่สังเคราะห์หลายชนิดถูกผลิตขึ้นมาเพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์ เช่น มรกตและเพชร ถึงแม้ว่าแร่ส่วนใหญ่เป็นสารประกอบทางเคมี แต่มีแร่บางชนิดที่อยู่ในรูปของธาตุ เช่น กำมะถัน ทองแดง ทองคำ แร่ที่รวมกับแร่ชนิดอื่นจะก่อตัวเป็นหิน เรียกว่าแร่ประกอบหิน เช่น หินแกรนิต ประกอบด้วยแร่เฟลสปาร์ ควอตซ์ และไมกาในปริมาณที่แตกต่างกัน ดังนั้นหินทั่วๆไปก็คือการผสมรวมกันของแร่หลากชนิดนั่นเอง ประเทศไทยมีแร่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ในแต่ละพื้นที่อาจมีกลุ่มแร่และชนิดแร่แตกต่างกันออกไปตามลักษณะทางธรณีวิทยาแหล่งแร่ ซึ่งเป็นผลมาจากกระบวนการทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในอดีต เช่น แหล่งแร่ดีบุกส่วนใหญ่กระจายตัวอยู่ทางด้านตะวันตกของประเทศ ตั้งแต่เหนือจรดใต้ เนื่องจากเป็นแร่ที่มีการเกิดสัมพันธ์กับหินแกรนิตที่แทรกเข้ามาในพื้นที่บริเวณนั้น หรือแหล่งเกลือหินและโพแทสพบอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเกิดจากการระเหยของน้ำทะเลทำให้แร่ตกผลึก ภายหลังเปลือกโลกมีการยกตัวทำให้กลายเป็นที่ราบสูงโคราชในปัจจุบัน ปัจจุบัน ประเทศไทยมีการผลิตแร่เกือบ 40 ชนิด ส่วนใหญ่เป็นการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการของอุตสาหกรรมภายในประเทศ มีเพียงบางส่วนที่ถูกส่งไปจำหน่ายในตลาดต่างประเทศ